ถัดมาจากบูธสุดท้ายคือบูธน้ำตาลสวรรค์เขาจะมาขี่ค่ายสาธิตคือค่ายที่เป็นสาธิ <Wow. S 1> ตบางกิจกรรมเนาะอยู่ในนี้จะพาทาผบุชมมาชมแต่ว่าเพิ่นจะเปิดค่ายสาธิตนี่ก็ต่อเมือที่สแสดงศิลปะทางด้านนั้นแล้วแ,แขกผูกคนหรือทานบุเทนเพิ่นจะมาอับสมอยู่ทางด้านนี้คือน้องๆเพิ่นจะ,สะแสดงค่ายสาธิต อันนี้ก็คือซุ่มพาขวัญหรือว่าบุตรพาขวัญเนาะสวัสดีคุณญาตถ่ายเด้เดดอซุ่มพาขวัญเด้อคือซุ่มพาขวัญเนาะเป็นจำลองการผูุกขอต่อแขนในประเทศลาวเฮาเอันนี้บา้านนอยบีนดีคุณญาตถ่ายลงช่องยูทูบ่องเฟซบุ๊กมีจะมีหลายกูไลก์คนเนี่ยสมมุติจะเป็นต่างประเทศแหละเนะี่ยไทยนอกประเทศเนาะอ,อน,นุญาตเนาะคือเผยแพร่วัฒนธรรมลาวเฮาโดย อันนาเขาอนุญาตลูกขอถามได้ว่ากิจกรรมในการผูกกอต่อแขนนี้มีจัดขึ้นแบบในส่วนใดเนี่ยนะของกิจกรรมเราเอาปีใหม่ลาวปีใหม่ลาวเนาะว่าจะเป็นการผูกต่อแขนครอบครัวขึ้นเพื่อนใหม่เนาะโดยกินดองโดยโดยโดยเนาะอันนี้ก็คือข้อมูลจากเมพนเร่ามาเนาะคือสุนารควงเขาจะได้จัดพิธีในหลายส่วงว่าจะเป็นส่วนปีใหม่เทศกาลสงการหรือว่า ผูกคอต่อแขนขึ้นเฮือนไม้หรือว่าแต่งดองเนาะงานดองงานแต่งโดยอันนี้จะเป็นหนักถือว่าเป็นประเพณีที่ดีงามของสาวลาวสาวพุทธนะเนาะเอยขอขอบใจเนาะจะมีลายซุ่มนะพี่น้องเนาะส่งนี้จะมีลายซุ่มแต่ว่าเพ่อนยังนั้นเปิดตอนนี้ส่งพิธีทางด้านนั้นแล้วเพลินจะมาเปิดมีซุ่มพาขวัญซุ่มหงหมอซุ่มปกอเนาะป้องกันสาปป้องกันความสงบสุข สวัสดีน้องๆสุ่มปอกศปองกันเฮ้ยสวัสดีเนาะอันนี้เบาหน่อยมาถ่ายก่อนเนาะก่อนผู้เทนจะเข้ามาอันนี้คือถ่ายลงซองยูทูบเจ้าสีดังเราต่างประเทศกันใชได้หรับสมสวัสดีแนะนำสื่อดูเอาแต่ละคนปนวิสัยมาจากังเฮีียนโดยคุณนี่เด้ จังไดสบายดีเินเหตุจังไดสบายดีเออสบายดีนี่เกระอสคือมีแค่ซองเล่มเจ้าดีพอดีเดสบายดีงื่อด้เลเอาหดก็ากโนี่ื็สุ่มปอกกเนาะปอกกองมาจังยังู้บ่เดยวมาจังยังเดี๋ยวผู้แทนเนมาลงมาถามแขกนลงมาถามได้เจังยัง หาคกำกตอบไม่ได้เด้ <c oughs> อบอกกันความสงกสุขเนาะเรารนาะสำหรับน้องๆมันก็นไป็นตาหักตาเพลงเนาะโดยโดยกอบใจละลายดีเขอเนี้ยไปซุ่มต่อไปเนาะอ,อันนี้เคเอจะซุ่มหันค้าขายเครื่องของโยงกินเ,นเหมือนแะไละนาอพี่น,น้องแต่าทางด้านกลางคือจะเป็นสนามกีฬาเด็กน้อย เราจะแสดงให้ผู้แทนหรือว่าแขกผู้คนเบิ่งเนาะเดี๋ยวถัดจากซุ่มปกสอจะไปซุ่มปกสอเนาะซุ่มปกสอนี่คือมีสาวน้อยหลายอย่างเออเนยพ่อควรทหารนะพ่อข่าวก่อนอันนี้ซุ่มปกสอเนาะเออนางที่นี่แม่ทหารตำรวจเอห็นจะได้ทหารตำรวจสบายดี นี่จำลองเป็นยังเนาะซื้อนาใดาหน่อยฮะซื้อยังพูดซื้อแท้เอาซื้อแท้สอนสมัยสอนสมัยโอ้ยไอ้องซ้ำเป็นยังพิธาหารหมดเลยพิธหารหน่อยเนาะนางสาวดีสวัสดีซื้อยังพูกระเสงพูกระเสงโอ้ยจัำเป็นพิธาหักตะแพงเนาะอันนี้คือจำลองซุ้มปกโอเนาะ นกักเรียนน้อยเพิ่นแต่งสุดทหารแล้วก็รสุดตำรวจทหารเนาะคือนี่แหละัดมาจากนั่นก็เมนซุ้มห้องหมอห้องหมอมีเพศกับหมอสองคนสวัสดี <c oughs> มาจากโรงเรียนใด้ไอ้ปฐม เอาเริ่มจากแพทย์ก่อนซื้อยังนอแพทย์หน่อยนางบุญเงินใบเงินโอ้ยใบเงินใบคำหมอเด้ซื้อยังจิตกรจิตก้โอ้ซื้อตะเพงเนาะินน้ากองเปิดไอ้กล้องเนาะน้องหน่อยเนาะอันนี้เป็นซาลาวาส่วนใหญ่จะไอคอนนะพี่น้องนี่กระบอกเหมือนกันตามนี้เนาะเปิด จะบมมีการแสดงออกบมกล้าแสดงออกนะว่าง่ายโอ้ยมีคือกับบ่าวน้อยแหละว่าคือกะกะแต่น้อยมาบผมักเป็นคนที่บผมักเบ่าแล้วก็เป็นคนที่อายกล้องแต่คมมืออนี้ก็คลอยปับ๊บถ่ายกล้องผู้เดียวคือเป็นบ้านนี่ครับเจ้าวะขอโทษละลายเนะ <S <S าะถัดมาซุ้มนี่ก็คือซุ้มน้ำสั่ง <S <S อันนี้จะเป็นแบบจำลองน้ำสั่งไฟเผาน้ำสัง่งฮะบ้านน้อยบอ่ผมได้ได้เผาฮะ เย็กไปเซนเลยเจ้าของน้ำส่างโบยอยู่เนาะพี่น้องอันนี้จำลองอะเป็นน้ำส่างเนาะอันนี้เป็นสังกะสีมุ้งน้ำส่างสมัยก่อนเพื่อนจะบว่าแต่สมัยก่อนเนาะสมัยนี้ยังมียังยังนำ้ำใสกันอยู่เป็นซาลาส่วนหนึ่งยังนำ้ำใสทางเขตนอกเนาะเขตนอกเขตในเพื่อนยังใสน้ำส่างอยู่่วาดดูว่าก็ยังมีเนาะ นี่จะคของนำสั่งตักนำ้ำสั่งให้ไอ้เบิ่งด้วยไอ้หล,ลาย่คนเบิ่งเหมือนกันเออผมตักในนี่เนะเาะตักในได้บ,บ้านี่ตักขึ้นมาเร็วเปล่าเออใส่คูส่คูเฮนในได้บ้าน,นี่พดฟักบ่าพดฟกักโต เอ้าผู้ใดไปนัดนะครับนาทีฮดพักเจ้าบ่ฮะเจ้าเลยนี่อ้าวอืมเออให้นี่อันนี้การแสดงของหลานน้อยเพหรออันนี้คือสาวกสิกรสาวห้สาวนาสองพูเมียเมียก็ฮดใจพ้นนะเม่เอ้าอายซ้ำเออแบ่งกันฮดสวนพัก เอาเป็นสิ่งก่อสร้างหายซานาเนาะมจุ่มลงอันนี้คือซุ่มเพื่อนครัวโอ้ซุ่มเพื่อนครัวเปเหตุปฏิบัติตัวแทืนเนาะอันนี้เป็นขนมโคกขายอันเท่าไรสิไม่ไม่ฮะมาพันมาพันเทวาเปรียบเทียบใส่เงินบาทช่วงนี้ก็ประมาณสี่บาทสี่บาทได้เนาะสามสี่บาทเลยพี่น้องเนาะขอโทษถ้าว่าขอน้อยเปรียบเทียบคิด โหะเรทเงิน oh, ส่วงนี้กะขึ้นหลายเนาะสำหรับซุ้มต่อไปเป็นซุ้มองเฮียนครูอาจารย์น้องๆน,นักเฮียนท,ที่ป้ายเขียนเลยว่า mm hmm. เจดตุลาวันครูแห่งศาตร์ยืนยงในดวงใจของทุกคนทุกคนนะพี่น้องเป็นซุ้มองเฮียนสบายดีอาจารย์น่อยเป็นน้องนักเฮียน เอาลองลองปฏิบัติตัว <ไป S 1> จริง <ไป S 1> ดูเ <ไป S 1> ขาเงียนมาเห็นอะไรนั่งนั่งนั่งปฏิบัติตัวจริงครอาจารย์สวัสดีอาจารออย์เสียงสุขสันต์โดยน้นองสุขสันต์เนาะหลานน้อยสุขสันต์เอาลองปฏิบัติตัวจริงคือครูอาจารย์ดูบ้านีิอาจารย์สอนมาจังไหนเวลาแขกเข,ขา้ามานะเจ้าเห็นอะไรนัง่งยื้อาเอซื่อเ็นอา ให้ให้เจ้าปฏิบัติตัวจริงให,ให้ให้น้องนักเคียนเข้ามานี่เจ้าอาเป็นสมมุดเป็นอาจารย์เจ้าก็ให้น้องนักเคียนสบายดีเจ้าเอ้าเป็นเห็เหหนยังไงเป็นยังไงหน่อยลูกขึ้นหรอไปเป็นหัวหน้าพาลูกเอามายืนนี่เออ เราดังๆมือน us ี Mother, yeah, cool. yeah, oh, ่ซ้อนยังบวะนี่โอ้จอมสารเล้าเอาเริ่มได้เริ่มเริ่มซ้อนนักเคียนวันเลยก็ไก่เขไก่ไปมาดเข้มเนาะมาดเข้มคุยครูอันน่อนคตใหญ่มานี่เป็นจานได้นี่อ๋อวิสา Ba à, xã Lao Tôi xin em đấy là anh nói Bút chi Bút nâng Chụp thân đi vô Chụp Tôi mới sống nè mẹ sống sơi, là anh nói. เจ็บเจบจบแสดงเด้อเป็นขามาเด้อ <ไป S 1> <laughs> อันนี้คือซุ้มจำลองงงเฮียนเนาะพี่น้องคือร้านน้อยเป็นจำลองเป็นครัวอาจารย์เป็นนักเฮียนเอง <ไป S 2> อน,น้า <laughs> สวัสดีอาจารย์แต่ซุ้มต่อไปก็คือซุ้มคอ,อกสัตว์คุณได้คุณได้เป็นเจ้าของสัตว์นี่เป็นเจ้าเป็นเจา้าบุญโดพสรักบ่ขายบ่ไก่ฮะขายบ่ฮะ บัวัน <amounts> อ <of water writers> ี่น้องเนาะอันนี้คือบัวสัดอ้อแต่งโตนขอละลาได้ปะสื่อหังนี่คอลาได้บน้องน้อยสื่อหังฮะคอลาาลคอนโอ้ยน้องาลคอนฮะหลักเอาได้ปะแล้วก็ก็ได้ขอซื่อก็ได้ปะ นั่งนั่งบาหน่อยเด้๋ยอาจารย์มายืนดีโนยืนยืนหน้าลาเกียนเออยืี่ฟินามาโอเคไอ้ครูเน็มก็หนึ่งสองโอเคขอบใจ <c oughs> อากระโจนลงไปเนาะสำหรับสาธิตใช่สาธิตน้องพี่น้อง มีซุ้มที่จำลองหลายกิจกรรมหลายรูปแบบเพื่อเสริมสร้างให้น้องนักเรียนเพิ่นใหญ่มามีเป้าหมายเลยอยากเป็นนั่นนี่เนาะแต่คือเห็นมาซุ้มแรกก็คือพะควรซุ้มสองเป็นซุ้มปกศสุ้มาสามปกสหมอเลยเป็นกีฬาความน่าก็เป็นโรงเรียนจำลองหลกักสถานที่ปลูกพักเกลือกเทีนตาเนาะห้องครัว จำลองเป็นทูบแบบบันนี่บานน้อยจะขอถ่ายรูปแต่ละซุ้มกันเนาะสำหรับถ่ายผู้ชมอยากหางส้มภาพนิ่งก็สามารถเบิ่งได้ที่สองบานน้อยบินดีไปดีมาจะถ่ายรูปนิ่งได้บันนี้ใช่ไหมเ,เอาแต่เอาแต่ประกตบโซ่เจ้าเป็นนักศึกษาออกก่อนได้หนึ่งเออนังดีงดีร <laughs> อบานนี้เน็มกล้องเออเนมกล้องเนยโยโฟเบิ่งนรอด หนึ่งสองสามนำกล้องเด้อโอเคงันมายืนก้งมานนี้เออซุ่มจำเจ้านี่กี่เทิงโอเคเอาจังซี่นี่โอเคเดี๋ยวเด้อเ่าวน่อยปับกล้องกันหนึ่งสองโอเคเอาจังซี่วานนี้แบ่งกัน ไอ้บ่าวนี่มาอยู่ทางทางมั่งนี่โอเคหนึ่งสองสามโอเคขอบใจตัดขึ่งตัดขึ่งเหรอจุ้มแพรซุ้มหม้อก็ได้รับแม่ซุ้มแพรซุ้มหม้อมายืนที่ เออคอนข้อสุ่มมอนอะพี่มายืนยืนทางหน้าพี่โด้วยหนึ่งสองสามโอเคด้วยขอบใจซุ่มทหารเนี่ยปอนทหารทหารยิงทหารซ้ายมายืนนี่ mà như thằng nào xung chờ nè chen khạc bỏ và nói xéo luôn này hiến vớt tạm vào hết đâu gì đang đâu bây giờ nè Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những <laughs> หน,กกหนึ่งสองน ém กองเด้อหนึ่งสองซ้ำโอเคให้แม่ก,กดเบิ้งเดอ้อให้แม่ก,กดขับเบิ้งอยู่เพจเดอ้อหุบยาวโอลิมป์สลัล <c oughs> ับคลิปที่ว่าเบาหน้อยรีวิวกับว่าได้เนาะเข้ามาถา่ายผู้ชมนะครับชมในค่ายสาธิตงานกิจกรรมขบพระสังสานุ่มทันวาเนาะ สีตัวเมืองหนึ่งนงครจัดขึ้นในครั้งนี้อยู่ที่เมืองอาสาวังทองเป็นเจ้าภาพสำหรับคลิปนี้เบ่อนออยบินดี้ก็จะขอจบไปซะกร่อนเนาะพี่น้องม,ามากักถ้าชอบใจถ้าถึกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องบ่านออยวินดี จะเป็นกําลังใจในการเหฮดคิปต่อๆไปถ่ายทําคลิปเรื่องราวต่างๆสามารถหับ z มได้ที่ซ่องบอยน,น้อยบินดี้ว่าจะเป็นทาง facebook youtube เขียนข้อไปว่า n o Y bit สวัสดีค่ะสบายดีสวัสดีพี่น้องสุกูสุคนไปมาทางไหนดีดี่แฮงกับสุคนอยู่บอมืัอนี้ก็มาปลกกระเบิดนอยดีพินดีอีกครั้งแล้วจะพากท่านไปหาทรมคิดใหม่ๆดูคิดอะไรแต่ติดตามกันเข้ามาเลยเนาะแต่ก่อนอื่นพวกท่านอย่าลืมกดไลค์กดซัตค่ายหรือว่ากดติดตามนะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะาะบท่านจะบอกอานในการหาทรมคลิปใหม่ๆเพื่อเป็นกำลังใจบ่าหน่อยบินดีในการสร้างคลิปต่อไปฉะนั้นกดเลยอยู่แถวหลุมนี้